แม่ เออ โยมแม่อาตมา ก็จะปิดหน้ากากทำไมเนี่ยเขาจะจำหน้าไม่ได้ เออ พอดีหลานจะมารับปริญญาที่ราชภัฏนครปฐม แม่เขาก็มามุทิตาปรีดากับลูกหลานเขาก็ยินดีอาตมามาด้วยนั้น ดังนั้นก่อนจะไปเกี่ยวข้องกับหลานเนี่ยอ่ะไปทำบุญก่อนดีกว่า ก็ถือโอกาสนี้มาเจริญกุศลร่วม กฐินกับเขาแล้วก็จะได้ไปกราบพระบรมเจดีย์ต่อไปขออนุญาตเทระนะครับ กล่าวสัมโมทนียกถา อ่าพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพระจะสัมโมแล้วนะ เออ พร้อมหรือยังพร้อมยังพร้อมจะสดับฟังธรรมยัง เออ เอา
โยมอะไร
ประกาศเลยได้มาโยมอะไรมาเอาโยมเชิญเทปให้โยมอะไรพูดแทนนะ
อ่าโยมอะไรเลยเป็นตัวแทน
มันนั่งเป็นเพื่อนกันไหมล่ะ โอ้ยดีเฮ้
โยมแม่เดี๋ยวโยมแม่เป็นเจ้าภาพ
ใช้ดังหน่อยเขาไม่ยอมอยากดัง อ่าอ่าโยมอะไรจะพูดเองไป
เจ้าค่ะกราบนมัสการขอโอกาสพระคุณเจ้าทุกท่านเจ้าค่ะ
เอาครับภาวนากายยังไง
อ่า ภาวนาจะโอนให้ครูกบซึ่งเป็นไวยาวัจกรที่นี่นะนะเจ้าค่ะ ครูกบ ตามที่พระอาจารย์มหาบุญชูบอกไว้นะเจ้าค่ะ
เขาจะได้ทำอะไร โยมโยมผู้กบเขาจะไปทำอะไรล่ะ
อ่า อ๋อ
จะได้อะไร
เรียกใช้ได้ใช่ไหม ถ้าท่านประสงค์ปัจจัยสี่สิ่งใดที่สมควรแก่สมณะบริโภคก็เรียกได้จากคุณครูกบ ผู้เป็นไวยาวัจกรของ อาสวนธรรมมาจากสู่ที่นี่นะเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
สาธุสาธุถือเป็นถุงเลยนะ บางคนไม่รู้
ถูกไหมเจ้า
ได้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  เออ
อันนี้มอบมอบให้ท่านก่อนเป็นใบ
นี่นี่ที่ว่าเป็นตัวแทนอุบาสิกาสัมมนาไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังเขียนไม่ถูก
เออ ขออนุญาตนะครับไปก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พันเถกาสาวังทิสวานะชลิตังเมียงหะมัคคิตัง ศิรสมิงอัญชลิงกัตตวาวันทิตพังอิสิทธชันตี บุคคลเมื่อ ได้เห็นธงชัยพระอรหันต์ แม้จะแปดเปื้อนด้วย คูถอุจจาระทอดทิ้งอยู่ข้างทางก็ตาม พึงกระทำการประคองอัญชลีไว้เหนือเศียรแล้ว นมัสการกราบบูชาด้วยความเคารพเถิด ขออนุญาตพระเถระในการกล่าวสมุทินียกถา อาตมาได้ยก พระคาถาขึ้นมาที่มาในพระไตรปิฎกเป็นคำกล่าวของพระ อุบาลีเถระญาติโยมทั้งหลายผู้ทรงไว้ซึ่งพระวินัยเป็นเลิศทางพระวินัย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่งตั้งท่านไว้ในเอตทัคคะได้กล่าวว่า พระกาสาวะเนี่ยซึ่งเป็น ธงชัยพระอรหันต์เนี่ยที่สิทธัตฉันธงชัยพระฤาษีฤาษีก็คือพระอรหันต์เนี่ย แม้ว่าจะแปดเปื้อนด้วยคูถก็ตามถูกทิ้งอยู่ข้างทาง ใครใคร ใครคนใดคนหนึ่งหรือบุคคลใดก็ตามแต่เมื่อได้เห็นแล้วบุคคลนั้นพึงกระทำความเคารพด้วยความนอบน้อม ในญาติโยมทั้งหลายแสดงว่า ผ้าไตรจีวรที่เราท่านทั้งหลายได้ถวายมาในวันนี้ ได้ชื่อว่าได้ถวายธงชัยแห่งพระอรหันต์ได้ถวายผ้ากาสาวพัส ซึ่งเป็นไปตามพุทธบัญญัติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ซึ่งหาได้ยากในหลายกุฏคำแห่งนี้เพราะว่า จะมีใครคนใดคนหนึ่งสร้างบารมี สั่งสม บารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าหาได้ยาก หลังจากนั้น เมื่อพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาในโลกแล้วก็ทรงประทาน ให้มี พระธรรมวินัยแล้วก็อนุญาตด้วยการถวายจีวรไว้ จึงได้มีโอกาสได้ถวาย มายโยมขนาดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มี พุทธานุญาตให้มีการรับจีวรสมัยแต่ก่อนพระภิกษุใช้ผ้าบังสุกุล ภายหลังมี ฐานบดีขออนุญาตถวายจีวรแก่พระสงฆ์เพื่อได้อานิสงส์ผลบุญตรงนั้นพระเจ้าก็ทรงอนุญาต เมื่อมีพระสมมาพระพุทธเจ้าอนุญาตแล้วเราท่านทั้งหลายมีโอกาสได้เข้าอกเข้าใจในคำสอนพระองค์ตามกำลังสติปัญญาก็น้อมนำมาซึ่งไตรยธรรมต่างๆนำมาถวาย ซึ่งธงชัยแห่งพระอรหันต์นั้นในญาติโยมทั้งหลาย การที่ เรียกมาเรียกว่าธงชัยแห่งพระอรหันต์ญาติโยมทั้งหลายเพราะว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายอรหันตสาวกทั้งหลายอาศัยผ้ากาสาวพัดเช่นนี้แหละญาติโยมทั้งหลาย ได้รักษาพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประพฤติปฏิบัติธรรมจนทำให้ตนเองนั้นได้พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารเห็นไหมญาติโยมทั้งหลายเห็นผ้าจีวรเนี่ยก็ได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เห็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เห็นธรรมวินัยที่พระองค์ได้ตรัสไว้ ท่านรูปใดได้ใช้ได้สวมได้ใส่ก็จะระลึกถึงคุณของพระองค์มีความศรัทธาหนักแน่นมั่นคงแล้วก็ดำรงตนอยู่ในศีลเมื่อดำรงตนอยู่ในศีลประพฤติปฏิบัติธรรมไปก็จะทำให้ใจนั้นปราศจากมลทินคือมลทินคือกิเลสในที่สุดเนี่ยก็โดยอาศัยผ้ากาสาวพัดชนิดแลอดีตปัจจุบันและอนาคตก็จะเป็นเช่นนี้ตราบใดที่ยังเป็น ยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ต้องมีผ้าจีวรในลักษณะเช่นนี้มันจะไม่เหมือนเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เราได้ใส่ได้สวมได้ ได้ใช้กันเป็นนิจเป็นประจำมันจะเป็นเอกลักษณ์ของพระศาสนาของพระพุทธเจ้าอย่างเดียวเท่านั้นยกตัวอย่างก็แล้วกันญาติโยมทั้งหลายในครั้งสมัยพุทธกาลมีผ้ากาสาวะเกิดขึ้นก็คือผ้าไตรจีวรในสมาคมคมหนึ่งซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกันว่าเราทั้งหลายจะทำการถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเมื่อจะถวายทานแล้วปุ๊บมีโจรคนหนึ่งเขานำผ้าจีวรมาท่านบอกว่ามีแสนกหาปณะหรือว่าผ้านี้ไม่ใช่หนึ่งแสนบาทนะโยมแสนกหาปณะเนี่ยมันเป็นราคาเป็นสิบสิบล้านยี่สิบล้านแสดงว่าเนื้อผ้านี่ละเอียดขนาดไหนที่มาจากแคว้นกาสีแคว้นที่มันหาผ้านั้นได้ยากประณีตมากๆก็เลย มีการตกลงกันว่าเราควรจะนำ ผ้าจีวรผืนนี้ถวายแด่พระภิกษุเพราะว่า ผืนอื่นเราก็มีหมดแล้วข้าวปลาอาหารต่างๆเรามีหมดแล้ว แต่ทีนี้ดังนั้นจีวรเนี้ยควรจะถวายแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ในสมาคมนั้นก็เลยมีความเห็นด้วยสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งบอกว่าควรถวายแด่พระสารีบุตรเถระผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวา อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าควรถวายผ้านี้แด่แก่พระเทวทัต ท่านที่บอกว่าควรถวายผ้ากาสาวพัดผืนนี้แด่พระเทวทัตเดี๋ยวฟังให้ดีนะเพราะท่านทั้งหลายเหล่านี้มีความเห็นว่าพระสารีบุตรนั้นนานๆจะมาที่ตรงนี้นานๆนานๆอัครสาวกเบื้องขวาคือพระสารีบุตรจะได้มายังถิ่นของพวกเราปีละครั้งสองครั้งพระสารีบุตรเนี่ยท่านจะมา ในช่วงที่เวลาฤดูกาล ข้าวได้สุกได้ได้มีผลิตผลิตผลแล้วเรียกว่าปีละครั้งสองครั้งมา นานๆมาทีแต่พระเทวทัตนี่สิมาประจำมาอนุเคราะห์พวกเราประจำมาสวดมนต์มา อนุเคราะห์พวกเราแต่นี้เป็นประจำท่านบอกว่าเปรียบเหมือนหม้อที่เต็มด้วยน้ำเนี่ยมาเป็นประจำเป็นประจำดังนั้นผ้ากาสาวพัดผืนนี้ควรมอบให้แก่พระเทวทัตเห็นโยมเห็นไหมสองคมเนี่ยเขา ถ้าเป็นอย่างอย่างเราเราคิดที่ควรจะถวายพระสารีบุตรใช่ไหมถ้าเราคิดเออเป็นพระอรหันต์ด้วยเป็นอัครสาวกเบื้องขวาด้วยแต่ว่าความคุ้นเคยญาติโยมทั้งหลายชาวบ้านไม่ ไม่ประชาธิปไตยลงมติกันแล้วว่าไม่ถวายแก่พระสารีบุตรกลับถวายแด่พระเทวทัต เมื่อถวายแด่พระเทวทัตแล้วเนี่ยปรากฏพอพระเทวทัตสวมใส่จีวรผืนนั้นเข้าไปแล้วไม่เป็นที่น่าศรัทธาเลยโยมแสดงว่าผ้าผืนนี้เนี่ยไม่ธรรมดา ไม่คู่ควรแก่การ ห่มในการ ครองซึ่งไตรจีวรผืนนั้นมองแล้วโอ้ทำไมดูแลเศร้าหมองเลยนะโยมทั้งที่ผ้ามีค่ามากแต่ว่าบุคคลที่สวมนั้นเป็นบุคคลที่คือไม่ใช่พระอริยบุคคลนั่นเองพอสวมใส่ไปแล้วกลับ ไม่น่าดูไม่งามเห็นไหมโยมดังนั้นก็มีสอง มีสองมีมีสองคติที่น่าคิดเรื่องนี้ก็คือเรื่องแรกเนี่ยทำไมเขาถึงลงมติให้พระเทวทัตเป็นผู้ครองผ้ากาสาวพัสผืนนั้นเพราะความคุ้นเคยท่านมีความคุ้นเคย ชาวบ้านก็เลยนานๆพระสารีบุตรจะมาเนี่ยอาศัยความคุ้นเคยจึงถวายแด่พระเทวทัตข้อที่สองอาพอถวายไปแล้วปรากฏว่า สวมใส่ไปแล้วไม่เหมาะสมญาติโยมทั้งหลายเมื่อไม่เหมาะสมปุ๊บ ก็เป็นก็ได้อีกคติหนึ่งว่าการที่เราจะเลือกใคร ในการทำสิ่งใดหรือจะให้อะไรกับใครเนี่ยก็ต้องดูความเหมาะสมไม่เกี่ยวกับว่าคุ้นเคยไม่เกี่ยวกับว่าพวกมากหรือคะแนนมากแต่ให้ดูความสมควรเป็นสำคัญพระสารีบุตรแม้ว่านานๆท่านจะมาทีแต่เมื่อท่านเป็นพระอรหันต์เป็นบุคคลที่เลิศในญาติโยมทั้งหลาย ก็ อันที่จริงผ้านี้ควรจะเหมาะสมแก่ท่านแต่แรกดังนั้นสองคตินี้โยมก็ไปพิจารณาให้ดีนะเพื่อให้ได้ความเห็นไม่ใช่เออบัดนี้เราคุ้นเคยให้แต่องค์นี้เนี่ยองค์นั้นนานมาทีนานมานานมาทีหรือมาเป็นประจำเนี่ย ไม่ได้ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญคือใครเหมาะสมสมควรเรานึกถึงกุศลที่เราจะได้อันนี้ก็คือข้อคิดที่จะพึงได้จากเรื่องนี้หลังจากที่ความนี้ทราบไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเจ้าก็เลยตรัสว่าพระเทวทัตไม่ได้เป็นผู้สมควรแก่การ ครองไตรจีวรผ้ากาสาวพัสผืนนี้บัดนี้อย่างเดียวเท่านั้นหาไม่ได้ในอดีตการพระเทวทัตก็เคยใช้ผ้ากาสาวพัสในทางที่ผิดก็คือไม่ควรที่จะห่มผ้าผืนนี้เป็นอย่างไรญาติโยมทั้งหลายพระเจ้าก็เลยตรัสอดีตมา ก็คือว่าอดีตพระเทวทัตเป็นนายพรานช้าง เป็นนายพรานช้างญาติโยมทั้งหลายนายพรานช้างบอกเลยว่านายพราน อาชีพของแกก็คือฆ่าช้างแล้วก็เอาเนื้อหนังมังสะเอางาของช้างไปขายเสร็จแล้วก็เอาเนื้อเนี่ยไปฝังไว้เอาตับไตไส้พุงอะไรที่ไม่ต้องการฝังไว้ในดินเพื่อที่จะไม่ให้คนรู้ว่าแกเพื่อไม่ให้ช้างได้กลิ่นเพื่อจะได้ฆ่าช้างต่อต่อไป ภายหลังแล้วเนี่ย แกก็เลยฆ่าช้างเริ่มจะเอะใจเนี่ย ก็เลยไม่ไม่ฆ่าไม่ค่อยได้เมื่อฆ่าไม่ค่อยได้แกก็ฆ่าช้างได้ยากวันหนึ่งเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า กำลังส่งน้ำตอนที่พระปัจเจกพุทธเจ้าส่งน้ำได้นำผ้ากาสาวพัสนั้นไว้บนฝั่งเมื่อนำผ้ากาสาวพัสไว้บนฝั่งแล้ว อดีตพระเทวทัต คือนายพรานช้าง แกก็เลยไปขโมยไปขโมยจีวรของพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วเอาไป ช้างทั้งหลายปกติเนี่ยเวลาแกเดินผ่านพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยจะพากันคุกเข่าลงแล้วก็หมอบทำความเคารพแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกวันทุกวันเป็นอย่างนั้นวันนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นว่าเพราะว่าช้างก็เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ได้แยกแยะอันนี้เป็นเป็นนายพรานอันนี้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเห็นว่าใคร นุ่งสบงครองจีวรก็อันนั้นเป็นพระทั้งหมดอ่ะ ก็เลย ลงไหว้เหมือนเดิมโยมลงไหว้ตัวแล้วตัวเล่าตัวแล้วตัวเล่าตัวสุดท้ายโยมพอเอาเข่าลงแล้วก็นบไหว้ ต่อผ้ากาสาวพัสผืนนั้นที่นายพรานช้างเอามาห่มอยู่นายพรานก็เอาผ้าจีวรของพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยมาห่มพอนบปุ๊บ นายพรานก็เอาหอกที่แอบไว้ข้างหลังเสียบจุ๊บฆ่า ช้างตายฆ่าตัวสุดท้ายด้วยนะเพราะว่าพวกเดินผ่านไปแล้วไอ้แกก็ฉลาดนะในการทำชั่วเนี่ยเออแกก็ฉลาดเหมือนกันนะแกก็ฆ่าตัวสุดท้ายนะพอตัวไอ้ตายตัวหลังเนี่ยข้างหน้าก็ไม่รู้ละ อ่าแกทีแทงทีเดียวขั้วหัวใจสะบั้นเลยตายทันทีแล้วก็ ส่วนสมาชิกช้างนี่ร่อยหรอไปเลยสมัยนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยเป็นพญาช้างพอดีสังเกตสมาชิกช้างเอ๊ะทำไมสมาชิกช้างเนี่ยร่อยหรอเหลือเกินร่อยหรอเหลือเกิน ก็เลยอยู่ที่หลังเพื่อนทีนี้ เอ๊ะก็เกิดก็มีความผิดปกติในที่แห่งใดหนึ่งอ๋อแสดงว่าน่าจะมาจาก จีวรผืนนี้แหละ พอ พญาช้างซึ่งอดีตพระโพธิสัตว์ซึ่งอดีตพระพุทธเจ้าเป็นช้างโพธิสัตว์เนี่ยก็เลยไป เดินที่หลังเพื่อนพอเดินที่หลังเพื่อนปุ๊บแกก็ทำท่ากราบเหมือนกันทำท่าไหว้ ผ้ากาสาวพัสผืนนั้นเหมือนกับตัวอื่นทีนี้แกตั้งสติไว้แล้วนายพรานช้างก็ได้โอกาสก็เอาหอกขึ้นมาก็จะเสียบเหมือนเดิมพุ่งไป พลาดเป้าเพราะว่า พญาช้างเนี่ย ตั้งสติไว้แล้วหลบทันนะโยมทั้งหลายเพราะตั้งตั้งท่าไว้แล้วพอหลบทันปุ๊บอ้าวเสร็จแล้ว เรางวดนี้ฆ่าช้างไม่ได้วิ่งหนีเลยโยมหอบจีวรวิ่งหนีเลยพญาช้างก็วิ่งไล่ตามขาคนกับขาช้างอันไหนยาวกว่ากันอันนี้โยมทั้งหลายได้ข่าวไหมคนตายที่โดนช้างกระทืบบ้างแล้ววิ่งหนีไม่ทันนะ เออก็เรือนจำ ในที่หัวหินเนี่ยที่ไหนไม่รู้จะทำไปป่าละอูตายไปสี่ห้าศพเลยว่าช้างว่าไงในวัดอันตรายนะเออสัตว์เดรัจฉานทีนี้วิ่งเรื่องนี้ไว้ก่อนพญาช้างวิ่งไปแป๊บเดียวทันถึงนายพรานก็รวบเลย รวบตัว ของนายพรานกับจีวรเนี่ยไว้ต้นไม้ก็ดึงออกมาก็จะฟาดให้ตายเลยเอ้ยนี่เจ้าเนี่ยมาฆ่าญาติพี่น้องของเราตายไปไม่รู้กี่ตัวแล้ววันนี้จะแก้แค้นแล้วจับมาได้โยมทั้งหลายแล้วก็จะฟาด ให้ตายคาที่เลยจะได้ปลอด สมาชิกช้างทั้งหลายจะได้ปลอดภัยจากผู้นี้สักทีหนึ่งกล้าจะฆ่าโยมทั้งหลายแต่ว่าเห็นธงชัยพระอรหันต์โยมเห็นผ้ากาสาวพัสที่ นายพรานถืออยู่เนี่ยเกิด มีสติขึ้นมาว่านี่เป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าอรหันตสาวกทั้งหลายสอนให้มีคุณธรรมญาติโยมทั้งหลายแม้บุคคลอื่นบุคคลใดจะทำการเบียดเบียน บุคคลเช่นเราคือสมณะทั้งหลายเนี่ยก็ตามแต่ก็การที่มีความคิดไม่ดีคิดโทสะโกรธแค้นไม่ควรเป็นเช่นนั้นสำหรับบุคคลที่เป็นวิสัยของสมณะดังที่พระบาลีพุทธเจ้าตรัสว่าตัตระวิโรมโนปุโตเสยะนามิโสเตนะศาสนกโรพระเจ้าตรัสไว้ถึง บอกภิกษุทั้งหลายว่าถ้ามีโจรเนี่ยมามาจับเธอทั้งหลายเนี่ยก้มลงแล้วก็เอาเลื่อยเนี่ยมา มาเลื่อยซ้ายขวาเลื่อย เลื่อยเนื้อหนังมังสาไปนี่ให้ตายในที่สุดเนี่ยถ้าภิกษุรูปนั้นเนี่ยมีความคิดอาฆาตพยาบาทคิดไม่ดีไม่ร้ายต่อโจรที่มาทำร้ายตนเนี่ย นักเมโสเตนะสาสนกโนกโรบุคคลนั้นไม่ได้ชื่อว่าเป็นลูกตถาคตไม่นับว่าเป็นผู้ทำคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนนี้ไม่ชื่อว่าลูกตถาคตแล้วไม่นับเป็นคนทำคำสอนพระศาสนาแล้วดังนั้นแม้ว่าเขาจะชั่วเลวทรามปานใดก็ตามแต่ก็ไม่ควรที่มีจิตอาฆาตพยาบาทไม่จำต้องถึงกล่าวการที่จะไปทำร้ายแก้แค้นคืน พญาช้างก็อยู่ทั้งหลายมีธรรมสัญญาไม่จะเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่พระช้างโพธิสัตว์มีธรรมสัญญาพอเห็นชายผ้าเหลืองนึกได้ว่าถ้าเราฆ่านายพรานช้างนี้แล้ว ถ้าเราฆ่านายพรานช้างนี้แล้วเท่ากับว่าเราทำลายพุทธประเพณีทำลายระเบียบแบบแผนประเพณีของพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและก็อรหันตสาวกทั้งหลายเท่ากับว่าเราไม่ตั้งอยู่ในคำสอนของพระองค์พระองค์สอนไม่ให้เบียดเบียนคนอื่นแต่เรากำลังจะเบียดเบียนคนอื่นเท่ากับว่าลบหลู่ธงชัยพระอรหันต์ ที่กำลังเห็นอยู่ตรงนี้ก็เลยปล่อยไปโยมแต่ก็เตือนไว้ว่าอย่ามาทำร้ายสมาชิก